อะไรนะ
รูปร่างมึงเหมือนผู้หญิง
เหมือนเหรอ
ใส่เสื้อแล้วก็ไว้ผมยาวอะ
เหมือนไหมสวยไหม
เหมือนผู้หญิงสวยสิ
สวยเหรอ ก็สวยเหมือนยายอะเท่ เขาบอกว่าสวยเหมือนยายกัน ก็ฉันก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะ
<laughs> ใครไม่รู้กูว่าผู้หญิง
ใครไม่รู้ก็ว่าผู้หญิงเอาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าเป็นผู้ชาย
<laughs> ผู้ชาย โอ้ย ฮะ
คนอื่นคนไกลมาที่ไม่รู้อะ
เหรอ
ก็ว่าผู้หญิง
เหรอผู้หญิง
<laughs>
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ หลานยีดอกไม้นี่สวยขนาดนั้นเลยเหรอ หืม
คนอื่นเขาว่ายังไงกันเล่า
ไม่รู้สิ
เออ ไม่รู้เลย คนอื่นเขาก็ว่า
สวัสดีค่ะ ฮะ
แต่ผมดำอีกหน่อยก็ไปผู้หญิงชัดเลย
แต่ผมดำอะนะนี่มันไม่ดำเหรอ
ผมมันงอกกันเลย
ผมงอก <laughs> โอ้ย
สิ สวัสดีวันเด็ก ยายดอกไม้ วันเด็กเหรอ คิดตาม อะไรไม่รู้มีไปแล้วคุณยายน่ารักจัง อ่าน แม่น อ่านแม่นแกเอง ตอบเอง ยายอ่านเก่ง หนูรักยายดอกไม้ค่ะ ยายอ่านไม่ไปเลย สุขภาพแข็งแรงนะคะ หนูอยู่ พิจิตรค่ะ ยายดอกไม้ชื่ออะไรเราชื่อก็ชื่ออยู่อย่างนั้นก็แบบอะไรก็ ยายน่ารักมาก สายตา ยายดีกว่าสายตาหนูอีก ยายอ่านเก่งมาก สุขภาพแข็งแรงนะครับ ยาย ร้องเพลงได้ ให้ ไม่ไปแล้วอ่านไม่ทัน กุหลาบ ยายยังอ่าน หนังสือเก่งจัง สวัสดีคุณยายดอกไม้ น่ารัก สวัสดีคุณยาย เอายังอ่านบ้างป่าแล้วตาไม่เห็น เก่งจัง
ยาย งามละออเขาให้ทิปมาเนี่ย
ฮะ
งามละออเขาให้ทิปยาย เขาไปแบกข้าวสารมาได้ตังค์เขาให้ทิปให้ตังค์ยายมาเนี่ยขอบคุณค่าเขาก่อนที่เนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพ่องามละออ
ขอบคุณนะโชคดีนะคะ
พ่องามละออคอเอียงบอกเลย
พองามแล้วอ๋อขอเอียงขอบคุณมากนะคะ <laughs>
ดูสิเขียนมาว่าไงอีก มีมาเขียนมาว่าไงอีก
ฮะ
เขียนมาว่าไงอีกดูสิ
ไม่นอนอีก มิดไปแล้ว
อืม
สวัสดีคุณยาย ผมรักคุณ แม่ครับ เห็นแล้วมิดไปแล้วคุณยายน่ารัก คุณ สวัสดีคุณยายอ่านไม่ทันนัก
อ่านไม่ทันเหรอไว
ไหวยายวันนี้กินทุเรียนหรือยังยังไม่ได้กิน มันไหวยังเราทุเรียนนะ <laughs> ยายไม่รู้เลย <laughs> ติดตาม อะไรไม่อ่านไม่ออกรักยายครับ งามละออ งามละออกินต้ม
บอกขอบ
ส้มปากกา <laughs> กินส้มส้มปากกาเหรอ
บอกขอบคุณนะพ่องามละออบอกงั้นที่ให้ติปยาย
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ติปยายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ให้ติปยาย
อ้าวร้องเพลงให้เขาฟังเพลงนึงก็ให้ติปมาแล้วอะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ถามเขาที่เขาจะฟังเพลงอะไรงามละออ
นั่นดอกอะไร ทัดไว้เหนือหูฉันอยากจะรู้เฮ้ยดอกไม้นั้น ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาริวันหอมดอกไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธออยากฟังคุณยายร้องเพลงจังเลย ก็ร้องแล้วนะ <laughs> ยาย มิดไปเลย แก มิดไหวอ่านไม่ทันแล้ว เสียงเพราะครับ ยายแข็งแรงมากๆเลยค่ะ คุณยายร้องเพลง จริงจริงขอให้ยาย เพลงไก่งาม นี่ร้องเพลงไก่งามอีกแล้วไก่งามยามจะบิน หากินหากินไก่ลัง นานๆหันหน้ามามองนานๆหันหน้ามามองเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยังเขามีเจ้าของจองแล้วหรือยังเอา
ยังจ้ายังจ้า
มาลองมิไปแก้วหนาวมากไหม คะ พิษณุโลกพิษณุโลกก็หนาวเหมือนกัน สายตาดีมาก มากเลยคุณยาย ร้องเพลงเพราะ มาก คะคุณยาย เพราะจังเลยค่ะ มาร้องเพลงที่ภูเก็ต ให้เพลงละ500 บาทครับ <laughs> จะให้ไปร้องภูเก็ต
ไปไหมแล้วไปไหมแล้วยาย
ไม่ไปแล้ว คุณยายเก่งมาก
เพลงละ500ใช่นะ
รักจังเลยค่ะ คุณยาย สายตา สดใสวิทย์ไปแล้วอ่านไม่ทัน ว่าไปแล้วอ่านไม่ค่อยได้แล้ว อ่านไม่ต้องใส่แว่นเลย ช่วงนี้ อากาศหนาวมากคุณยาย ดู สุขภาพ ตัวดีๆนะครับ
ที่บ้านฉันยายจะถอดเสื้ออีกแล้วร้อนเหรอ ฮะ
ไม่ร้อนนะแกใส่เสื้อไว้อะ
เออ เมื่อกี้บ่นบอกว่าจะถอดเสื้อว่าร้อน
ก็ใส่ไม่ไหวร้อนไปแล้ว รักยายดอกไม้ มากมากเลยค่ะ ที่บ้านไม่ไปก็ งามละอองไว้อ่านไม่ทันนะตากูป้าด้วยอ่านไม่
เลิก
ออก
เลิกอ่าน
เลิกไม่เอาแล้วมันฝ้าด้วยแล้วไหวด้วยเยอะ
เออ
สวัสดี
น่าเลิกไงอะ
สวัสดี
<coughs> บอกเลิกเอาอีกแก
ครับยายแก ขอ พรหน่อยครับอ้าวพวกลูกพวกหลานมาเล่นกันที่นี่แล้วก็ยายจะให้พรให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันนะ ให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่ดีกินดีบุญมั่นขวัญยืน ตลอดไปทำอะไรอย่าให้ขัดข้องบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนทองทาให้อายุยืนยาว900 ปี อยู่ดีกินดีกันตลอดไปนะพวกลูกพวกหลาน
จ้า
ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลอีกด้วยเอ้า
แล้วมันเลขอะไรแล้วให้ถูกหวยอะบอกเลขด้วยสิยาย
<laughs> บอกเลขบอกไม่ได้แล้วถูกไม่ถูกเขาเดี๋ยวมันว่า
เหรอ
มา
ไม่ถูกเข้าเดี๋ยวมันบ้าใช่ไหม
เดี๋ยวมันว่าให้เลขไม่ถูก
เหรอเออก็เลยไม่ให้ซะดีกว่าเพราะ
ไม่ให้ดีกว่าได้ก็บอกอย่างนี้
เออเคยมีคนว่ายายแล้วไงยายเขาเข็ดแล้วทุกคน เขาไม่บอกใครแล้ว
<laughs>
<laughs> พอไม่ถูกก็มาว่าเขาอะเนอะ
สาธุจำคุณยาย สาธุจ้า ยายอะไร ยายเป็น
ว่าเขาอ่านได้อะเขาก็รู้สิ
อะไร สวัสดีจ้ายายจ๋า นั่นดอกอะไร นั่นดอกอะไร ชัดไว้เหนือหูฉันอยากจะรู้